สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับกับ SUV นะครับ สวยเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Everest ตัวนี้นะครับ ปี 2015 เข้าใหม่นะครับ เครื่อง 3.2 4 wheel นะครับ ยังไม่ใช่ตัวท็อปสุดที่มีซันรูฟนะ เป็นตัวรองท็อปนะครับ แต่ว่าคันนี้ทีเด็ดอยู่ที่เลขไมล์ ไมล์น้อยมากนะครับ มาอยู่ที่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูกันว่ารถสวยขนาดไหนนะครับ วันนี้ตกแต่งมาเยอะแล้วด้วยนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สีแดงนะครับ มีแรปหลังคาดำมาให้นะครับ มีสติ๊กเกอร์ภูเขาเอเวอเรสต์นะครับ กระจังหน้ามัสแตงนะครับ เป็นม้าเงินนะครับ เรียบร้อยพร้อมไฟ daylight นะครับ ล้อแม็กนี่ไปทำสีมาให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่นะครับ ยางเป็นยาง all terrain นะครับ เบิกใหม่เลยนะครับ ครอบกระจกมือเปิดนะครับดำเงานะครับ สวยมากเลยนะครับ ดูภายในกันนะครับ นี่ใหม่ไหมใหม่ไหมใหม่ 90,000 กิโลนะ ใหม่จัดเลยนะ เบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เบาะแถวที่ 3 ยังเป็นพับมืออยู่นะครับ ยังไม่ใช่พับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเอเวอเรสต์เนี่ยเบาะแถวที่ 3 จะให้ดู เดี๋ยวพาไปดู จะพับง่ายที่สุด ก็คือทีเดียวเลย ถ้าเกิดว่าเป็นปาเจโร่ก็จะต้องพับ 2 รอบ ต้องไปเปิดข้างในอีกรอบดิ อันนี้คือเป็นเบาะแถวที่ 3 ที่พับง่ายที่สุดใน SUV นะครับ เห็นไหมฮะ พร้อมพรมหนังนะครับ นี่ฝาท้ายสวยๆ รถสวยจัดเลยนะ ไม่มีการเฉี่ยวชนนะครับ ภาษาเซียนเขาจะเรียกอะไรนะน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คเดิมอันนั้นเป็นอย่างนั้นทุกคันอยู่แล้วนะครับสำหรับรถที่นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ น่าใช้มากนะครับ น่าใช้สุดๆ มาพร้อมกับตัวชุดปูพรมกระดุมนะ เบิกใหม่อันนี้ใหม่เลยเนี้ยบเนี้ยบจริงเนี้ยบจริงคันนี้เนี้ยบจริง ใครได้ไปนะโชคดีมากในราคา 769,000 บาทนะครับ รถปี 2015 นะครับ เรามาดูกันว่าเลขไมล์ 90,000 กิโล เห็นไหมเอ่ย เนี้ยบมากนะ คือโครงสร้างตัวถังเดิมหมดเลยนะ มาดูกันนี่เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู สวยมากครับ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปนะ โชคดีมาก นี่มาดูเลยนี่สวยๆเลยนะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะ คือน็อตเดิมหมดเลยนะ ฝากระโปรงมีน็อตขยับเก็บสีฝากระโปรงชิ้นเดียวนะ น่าจะเป็นสะเก็ดหินนะครับ ที่เหลือนะครับ เดิมหมดนะครับ ไม่มีการเฉี่ยวชนนะ นี่ดูเม็ดอาร์คเดิมโรงงานหมดเลยนะ วิธีการดูเอเวอเรสต์นะว่ารถใหม่หรือเก่าดูให้ดูตรงนี้เนี่ย ให้มาดูถ้ามันขาวจั๊วะเลยแหละ แสดงว่ามันเปลี่ยนมาใหม่แต่ถ้ามันเหลืองแสดงว่ามันขับมาเยอะ เลขไมล์เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสัก170,000 180,000 200,000อะไรเงี้ยนะครับ มันต้องสีนี้นะคืออันนี้เป็นแบบจุดสังเกตเล็กๆแล้วกันนะถ้าเกิดว่าขาวก็ไม่ได้น้ำตาลเลยก็ไม่ได้มันต้องประมาณนี้นะฮะคือจะสมสัดส่วนกับไมล์ 90,000 กิโลนะครับแล้วประวัติคันนี้เข้าศูนย์เป๊ะด้วยนะใครได้ไปรับรองว่า คุ้มค่าคุ้มราคารถสวยแต่งมาให้แล้วนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์แล้วพบกัน